โอ้โหมันบิ้วมากเลยอะสถานที่คือบิ้วมากๆเลยเราก็เอ้ย เอาเลยไหมเอาเลยไหมใจเย็นใจเย็นดีสุดๆ <laughs> ดี ดีสุดๆ
อ่ะขอถามถึงภาพหวานมากค่ะ
ครับ
หวานมากครบรอบ8 ปีของคุณ
<laughs> หวานมากจริงๆเราก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่พอไม่ได้กะจะอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพอไปถึงสถานที่แล้วอ่ะแล้วเราไปเจอ ช่วงเวลาดีๆเราไปเจอสถานที่สวยๆอะไรเงี้ยเราก็อยากจะเก็บภาพเอาไว้ ก็มันก็เลยออกมาเป็นแบบนั้นฮะ
คนนึกว่าแบบเอ้ยจะมี feel แบบคุกเข่าอะไรอย่างนี้เลย
โอ้โหมันบิ้วมากเลยอะสถานที่คือบิ้วมากๆเลยเราก็เอ้ย เอาเลยไหมเอาเลยไหมใจเย็นใจเย็นเราก็คือเราก็มีแผนในใจไว้อยู่แล้วล่ะครับก็แต่ก็คง อีกสักพักเนาะเพราะเรายังต้องทำละครทำนู่นทำนี่อยู่นะฮะก็เก็บเงินด้วยนะครับผม
บอกว่า8 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะความรักของเรา
โอ้โห ดีสุดๆ <laughs> ดี
ลอย
ดีสุดๆก็ ไม่มีไม่ได้ทะเลาะกันเลยแล้วก็มีแต่เรื่องดีๆอ่ะเราทำสิ่งดีๆด้วยกันมาเยอะมากนะฮะก็เป็น8ปีที่ถือว่าเราเรียนรู้อะไรกันมาเยอะแล้วก็ มันถึงเวลาที่มันจะสมบูรณ์แล้วล่ะ
บอกว่าเป็นแบบ เป็น8 ปีที่เรามองอนาคตแล้วแหละไม่ได้แบบว่าเอ้ยแบบแค่
ใช่ใช่ใช่มันยาวแล้วก็มันมีอะไรเยอะเยอะมากๆนะฮะในความสัมพันธ์ครับ
เพราะว่าความสัมพันธ์คุณที่แบบเอ้ย8 ปีแบบเนี้ยคุณก็เลยจับโยงไปว่ามันมีอักษรย่อว่าเออเตรียมซื้อเรือนหอราคา60 ล้านที่เขาใหญ่
โอ้ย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 
ก็ได้ข่าวว่าเออคุณก็มีไงเออ
เออไม่
เป็นคู่คุณหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก ครับก็ ให้ตอบว่าอะไรดีอะ
ไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่หรอกไม่
หลอกตัวไหน
ไม่ใช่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 ผมไม่ใช่ผม
อืม
ครับผมตอนนี้ก็เก็บตังค์ เก็บตังค์สร้างบ้านเหมือนกันแต่ก็คงไม่ใช่ที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
มีเรือนหอไว้ในใจ
เออ <laughs> บ้านเป็นบ้านเป็นบ้าน
อ่าเป็นบ้านที่เราอยาก
อ่าครับครับครับ
โอเค ค่ะขอบคุณ
<chuckles>